กลางดึกในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลูกสาวคนหนึ่งของดาราชายรุ่นใหญ่แจ้งผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพ่อของเธอมีอาการหายใจไม่ออกขณะออกกำลังกายที่บ้านตรวจพบน้ำท่วมปอดตอนนี้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ไม่สะดวกตอบแชทคุยกับใครนะคะคุณพ่อเข้า ไอ ซี ยู โดยมีภาวะน้ำท่วมปอดแฟนหนังแฟนคลับของอดีตพระเอกเจ้าบทบาทแห่ให้กำลังใจกันท่วมท้นต่างภาวนาให้เขาอยู่รอดปลอดภัยเขาคือนาทภูวนัยพระเอกตุ๊กตาทองคนนั้น นาทภูวนัยมีชื่อจริงว่าอุดมพรโคชหิรันมีชั้นยศเป็นนายกองเอกซึ่งเป็นยศผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนซึ่งยศไล่เรียงกันตั้งแต่นายหมู่ตรีจนถึงขั้นใหญ่สุดคือนายกองใหญ่อุดมพรโคชหิรันมีชื่อเล่นว่าเล็กเกิดเมื่อวันที่สองมิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่จังหวัดพระนครหรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบันเล็กอุดมพรเป็นลูกชายของพันตำรวจเอกพิเศษสิริโคชหิรันซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาในตอนเด็กนั้นเพราะความที่เป็นลูกของนักปกครองจึงต้องย้ายตามพ่อไปหลายจังหวัดมีโอกาสได้เรียนหลายที่เช่นที่เชียงใหม่นครราชสีมาก่อนที่จะวกเข้าที่กรุงเทพอีกครั้งแล้วไล่ยาวลงปากใต้ถึงจังหวัดยะลาเขาเป็นเด็กเรียนดีสอบได้ลำดับที่แปดของจังหวัดที่ได้ชื่อว่าใต้สุดสยามเมืองงามชายแดนแห่งนี้เล็กอุดมพรโคชหิรันมีปู่ทวดเป็นนายอำเภอมีปู่เป็นนายอำเภอคือขุนจงใจหารแม้นโคชหิรันและพ่อก็เป็นนักปกครองหลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่แปดจากโรงเรียนสันติราษฎร์บำรุงพ่อจึงส่งให้เขาไปเรียนรัฐศาสตร์การปกครองที่มหาวิทยาลัยซีบาสเตียนกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ตอนเป็นวัยรุ่นเขาอยากเป็นหมอมากกว่าเพราะได้แรงบันดาลใจจากเรื่องเบนเครซี่ละครที่ว่าด้วยเรื่องราวทางการแพทย์ของอเมริกาออกอากาศทางช่อง เอ บี ซี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเก้า จึงทำให้เขาตั้งใจเรียนวิทยาศาสตร์อย่างมุ่งมั่นแต่ก็มาเปลี่ยนใจอยากเป็นทหารเรือหลังจากเห็นความ smart man and handsome ของบรรดาลูกประดู่ที่เขาเคยเดินสวนกันแถวหน้าโรงเรียนอยู่บ่อยๆปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เรียนจบจากฟิลิปปินส์กลับไทยขอทุนเพื่อไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่มีเหตุให้ต้องรอก่อนเขาจึงไปสอบติดปลัดตรีได้เป็นปลัดอำเภอแรกในชีวิตการปกครองนั่นก็คือที่สามโคกอำเภอที่มีขนาดเล็กที่สุดของจังหวัดปทุมธานีมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่ากลางอำเภอพลตำรวจเอกพจน์บุญญจินดาเป็นนายตำรวจใหญ่เป็นประธานสมาคมนักประชาสัมพันธ์กำลังคิดจะทำละครเพื่อออกอากาศทางช่องห้า ด้วยบุคลิกหน้าตาและผิวพรรณดีตรงตามคาแรคเตอร์เล็กอุดมพรจึงได้รับการทาบทามให้ไปเป็นพระเอกเล่นคู่กับนางเอกรองนางสาวไทยบุษราภรณ์ธีรทรัพย์สาวจากพระนครศรีอยุธยาในละครเรื่องลาก่อนน่านเจ้ามีทัศน์เอกทัศน์กำกับการแสดงสมภพจันทรประภาบุรพศิลปินสาขาวรรณศิลป์อดีตรองอธิบดีกรมศิลปากรผู้เคยแต่งกลอนถวายรัชกาลที่เก้าจนกลายมาเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เราสู้กำลังคิดจะสร้างละครรำเรื่องพ่อขุนเม็งรายขึ้นมาให้สุประวัติปัทมสูตรเป็นพระเอกคู่กับเล็กอุดมพรคชหิรัญมีการซ้อมร้องซ้อมรำกันอย่างเพียบพร้อมแต่มีอันต้องล้มเลิกการสร้างไปด้วยเหตุการณ์ไม่สงบของบ้านเมืองในขณะนั้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จินดาบัวทรัพย์ซึ่งเป็นแม่ยายของพลตำรวจเอกพจน์บุญยจินดาและเป็นอาแท้ๆของเล็กอุดมพรได้จัดงานวันเกิดขึ้นเขาได้ไปร่วมงานด้วยในงานนั้นมีแขกเรือมากมายหนึ่งในนั้นคือพระเอกเบอร์หนึ่งของไทยมิตรชัยบัญชาช่วงหนึ่งของการสนทนาจินดาบัวทรัพย์เจ้าของวันเกิดได้พูดขึ้นว่าเชษให้ช่วยเอาเจ้าเล็กไปเล่นหนังด้วยบ้างเถอะมิตรชัยบัญชาคืนนั้นอยู่ในชุดเสื้อและกางเกงสีเทามีใบหน้าอิดโรยอย่างเห็นได้ชัดเขากำลังโด่งดังมีงานถ่ายหนังมากมายแทบไม่มีเวลาว่างให้ตัวเองมิตรมองหน้าเล็กอุดมพรด้วยแววตาเหนื่อยล้าตอบผู้ใหญ่เจ้าของงานวันเกิดไปว่าขอให้ผมจบเรื่องอินทรีทองก่อนผมจะให้เล็กเข้ามาเป็นพระเอกแทนผมผมเหนื่อยมากครับผมอยากพัก หลังจากนั้นไม่นานมิตรชัยบัญชาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตขณะกำลังถ่ายทำหนังเรื่องอินทรีทองเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม เล็กอุดมพรก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกอย่างที่พระเอกตลอดกาลมิตรชัยบัญชาเคยลั่นวาจาไว้ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่วัดแคนางเลิ้งเป็นวันพระราชทานเพลิงศพมิตรชัยบัญชาวิเชียรสงวนไทยนักหนังสือพิมพ์ได้ไปร่วมงานด้วยเขาเจอกับเล็กอุดมพรคชหิรัญรู้สึกเห็นแววบางอย่างจากปลัดอำเภอหนุ่มคนนี้จึงถามเขาว่าเออคุณสนใจอยากเล่นหนังไหมอยากครับ อืมงั้นดีเลยมาตามมานักหนังสือพิมพ์อาวุโสจึงพาเขาไปพบผู้กำกับการแสดงชื่อดังเจ้าของฉายาเศรษฐีตุ๊กตาทองเพื่อฝากให้เล่นหนังทันทีผู้กำกับการแสดงชื่อดังคนนั้นก็คือวิจิตรคุณาวุฒิ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ วิจิตรคุณาวุฒิกำลังจะสร้างหนังเรื่องแม่สีไพรได้วางตัวนางเอกไว้แล้วนั่นก็คือนางเอกในตาหยาดน้ำผึ้งเพชรราชวราชพอได้เห็นเล็กอุดมพรเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าคนนี้แหละใช่เลยพระเอกของเรื่องวิจิตรคุณาวุฒิมีผู้ช่วยชื่อทองปอนทั้งสองกำลังช่วยกันเปลี่ยนชื่อให้กับเล็กอุดมพรคชหิรัญพระเอกใหม่ของเรื่องนี้ทองปอนเสนอว่าให้ชื่อกนกแล้วกันดูมีค่าดีเพราะกนกแปลว่าทองคำทางเล็กและวิจิตรยังเห็นว่ายังเป็นชื่อที่ไม่เหมาะสุดท้ายจึงได้ให้ว่าที่พระเอกคนนี้ไปหาชื่อมาเองและเขาได้ให้หลวงพ่อสำเนียงเป็นผู้ตั้งชื่อให้อะไรที่มันจะดังก็ต้องเป็นเสียง นาฏหรือนาทะมาจากคำว่ากัมปนาทแปลว่าเสียงดังกึกก้องสนั่นหวั่นไหวแล้วเสียงอะไรเล่าที่จะกึกก้องกัมปนาทได้ขนาดนั้นถ้าไม่ใช่พระสุรเสียงของพระมหากษัตริย์ภูวนัยแปลว่าพระเจ้าแผ่นดินชื่อเรียกง่ายๆจำแม่นๆจะได้โด่งดังนะพิเชษฐ์พุ่มเหมเป็นมิตรชัยบัญชาณทีสุทินเผือกเป็นกรุงศรีวิไลพิทยาเทียมเสวตเป็นสรพงษ์ชาตรีสมชายสะอาดศรีเป็นลักษณ์อภิชาติเล็กอุดมพรคชหิรันจึงเป็นนาถภูวนัยนับแต่บัดนั้น หนังเรื่องแม่ศรีไพรคือหนังเรื่องแรกของนาถภูวนัยนามมงคลที่หลวงพ่อสำเนียงตั้งให้ประกบกับเพชรราชวราชวิจิตรคุณาวุฒิกำกับการแสดงมาถึงตรงนี้ขอเสริมอีกนิดว่าหนังเรื่องแม่ศรีไพรนี้เป็นหนังเรื่องแรกที่รองขมูลคดีได้พากย์เสียงพระเอกเต็มตัวครั้งแรกและเป็นหนังเรื่องแรกของสุเทพศรีใสดาราตลกอีกด้วยหนังเรื่องนี้ปรากฏว่าเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จได้เงินล้านนาถภูวนัยแจ้งเกิดทันทีหลังจากนั้นมีหนังเข้ามาอีกหลายเรื่องทั้งจากผู้กำกับวิจิตรคุณาวุฒิและผู้กำกับท่านอื่นๆเช่นศรีไพรใจพระจังเชอะปี สองพันห้าร้อยสิบหก คุณนายแดงจิรวรรณกัมปนาทแสนยากรเจ้าของค่ายหนังเรื่องชื่อจิระบันเทิงฟิล์มได้นำบทประพันธ์เรื่องคู่กรรมของธรรมยันตีมาเตรียมสร้างหนังนาถภูวนัยได้รับเลือกให้เป็นพระเอกจึงถือได้ว่าเขาคือพระเอกที่รับบทเป็นโกบุริคนแรกของไทยแม้ชีวิตการเป็นนักแสดงจะได้เล่นบทบู๊หลายเรื่องแต่ที่เขาชอบมากที่สุดก็คือบทดราม่าบทชีวิตหนักๆมากกว่าปี สองพันห้าร้อยสิบหก เช่นกันไม่มีสวรรค์สำหรับคุณเป็นหนังที่ถูกพระเอกปฏิเสธไม่เล่นถึงสองคนด้วยกันแต่หลังจากวิจิตรคุณาวุฒิได้อ่านบทที่นาถภูวนัยนำมาให้ช่วยดูเขาก็บอกกับนาถว่าเล็กถ้าไม่เล่นเรื่องนี้ถือว่าผิดพลาดที่สุดในชีวิตของการเป็นนักแสดงเลยทีเดียวหนังจากค่ายเบญจมินทร์ปริญญาภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับตุ๊กตาทองถึงสามรางวัลด้วยกันนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมภัทราวดีศรีไตรรัตน์รางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมและรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมตกเป็นของนาถภูวนัยอย่างสมฝีมือถือเป็นพระนางคู่แรกของหนังไทยที่ได้รับตุ๊กตาทองจากการแสดงคู่กันในหนังเรื่องเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้หนังที่นาถภูวนัยแสดงได้ตุ๊กตาทองมีถึงสี่เรื่องด้วยกันนั่นก็คือเรื่องไม่มีสวรรค์สำหรับคุณน้ำเซาะทรายคู่กรรมและแม่ศรีไพรปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นาถภูวนัยหรือชื่อจริงอุดมพรคชหิรันมีงานแสดงเพียงเรื่องเดียวนั่นก็คือเรื่องเพชฌฆาตเหล็กเพราะเขาต้องเตรียมตัวไปศึกษาต่อต่างประเทศเขาเข้าไปลาอาจือหรือวิจิตรคุณาวุฒิผู้ปลุกปั้นเขาขึ้นมาผู้กำกับมือทองยิ้มอวยพรให้เขาและต่อมาได้ปั้นมนตรีเจนอักษรพระเอกจากคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรขึ้นมาแทนนาถภูวนัยนอกจากเรื่องแม่ศรีไพรไม่มีสวรรค์สำหรับคุณนาถภูวนัยยังมีผลงานเด่นๆอีกมากมายเช่นเรื่องคู่โจรชุมแพหมัดไทยเหมือนฝันนรกตะรุเตาขุนโจรห้านัดดินน้ำลมไฟเขี้ยวเสือเล็บสิงทีใครทีมัน วงการหนังไทยมีคู่ขวัญหลายคู่ เช่นคู่ของมิตรเพชรา สมบัติอรัญญา สรพงษ์นวรัตน์ ต่อมาจึงได้มีคู่ของนาฏนยนา นาทภูวนัยกับนยนาชีวานันท์ถือเป็นคู่ขวัญอีกคู่หนึ่งของวงการ ที่มีผลงานการแสดงร่วมกันหลายเรื่อง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เขามีผลงานการแสดงอยู่สองเรื่องด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องเสือภูพานกับมือปราบพญาเหยี่ยว ก่อนตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิง ไปสอบนายอำเภอ ปรากฏว่าสอบติดได้บรรจุเป็นนายอำเภอครั้งแรกในชีวิต ที่อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น ปีนั้นเป็นปีแล้งจัด เขากลายเป็นนายอำเภอที่ต้องลงไปตักน้ำหาบน้ำมาใช้เอง หน้าที่การงานเติบโตขึ้นตามลำดับ จากอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น เขาได้ไปเป็นนายอำเภอที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ บางเลนนครปฐม บางคล้าฉะเชิงเทรา อำเภอเมืองชัยนาท อำเภอเมืองชัยภูมิ แล้วแต่เต้าขึ้นเป็นผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง และรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จนถึงเกษียณอายุราชการ นาทภูวนัย ออกจากวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นระยะเวลายาวนานถึง สิบหก ปีด้วยกัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้กลับมาเล่นหนังอีกครั้งในเรื่องสุริโยไทยของท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล โดยรับบทเป็นออกยาศรีสุรินทร์ พระบิดาของสมเด็จพระศรีสุริโยไทย จากนั้นเขาก็มีงานหนังงานละครให้เล่นประปรายในฐานะนักแสดงรับเชิญ นาทภูวนัยเคยพูดคำคำหนึ่ง เป็นคำพูดที่เหมือนกับปุ๊ปิยมาศมนยกุลเคยพูดไว้ ว่าผมไม่ใช่ดารา ผมคือนักแสดง ดาราในทัศนะของผมก็คือดาวค้างฟ้า ส่วนผมคือนักแสดง หมายถึงว่าใครให้แสดงอะไรก็ไม่มีเหตุผลที่ผมจะไม่แสดง และต้องแสดงให้ดีให้ได้ครับ ขอย้อนกลับมาอีกที ปีที่เขาเรียนอยู่ปีสามที่ฟิลิปปินส์ พอปิดเทอมเขาได้กลับมาที่ประเทศไทย ได้ไปเที่ยวที่เชียงใหม่ที่เป็นบ้านของพ่ออีกหลัง ที่นั่นเขาได้เจอสาวมวยหน้าตาน่ารักคนหนึ่ง ที่ร้านอาหารชื่ออนงพร ต่อมาสาวสวยผู้น่ารักคนนี้ได้ขึ้นประกวดนางงาม และได้ตำแหน่งรองนางงามจากเวทีนางงามถิ่นไทยงาม และในที่สุดก็ได้กลายมาเป็นคู่ชีวิตของเขา เธอคือนิตยาปานถึก ทั้งสองสมรสกันในปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีบุตรธิดาด้วยกันสี่คน หนึ่งในนั้นคือ ตู่ จารุศิริภูวนัย ดารานักแสดงสาวสังกัดช่องเจ็ดสี เพราะยึดมั่นในหลักศีลธรรมอันดีงาม ตลอดชีวิตการเป็นนักแสดงและรับราชการ นาทภูวนัย ถือว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริงคนหนึ่ง ที่รักเดียวใจเดียวมั่นคงเสมอมา หลังถูกหามเข้าห้อง ไอ ซี ยู เป็นการด่วน ท่ามกลางความเป็นห่วงของแฟนๆ ล่าสุด ตู่ จารุศิริภูวนัย ลูกสาวของนาทภูวนัย ได้ออกมาเปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า คุณพ่อปลอดภัย อาการดีขึ้น และสามารถออกจากห้อง ไอ ซี ยู กลับบ้านได้แล้ว คุณพ่อฝากขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ จากปลัดอำเภอถึงรองผู้ว่า พระเอกใจพระ นายอำเภอใจเพชร นาทภูวนัย ขอให้แข็งแรงและมีความสุขมากมายครับ